โอ้โห อุ้ยขาใหญ่อะเนี่ย โอ้ใหญ่มาก โอ้โหสวย แบบไม่มีที่ติเลย ดึงค่ะ บีให้พี่สาวพี่ติ๊กนะจ๊ะดูแม่ย่าก็มา สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ บีอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เก็บเห็ดรัวมาก ทุกคนฮามากเลย เมื่อกี้บีขับรถมาในป่าใช่ไหมขับผ่านรถพี่ปามา คือฮามากบีก็เลยโทรบอกพี่ปาว่าพี่ปาอยู่ไหน นางก็ขำๆกันอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าจะกลับละพี่ปานางออกมาตั้งแต่ 8-9 โมงเช้าอ่ะทุกคนเออคิดดูแล้วบีเพิ่งออกเนี่ยตอนเที่ยงกว่าๆเออบีก็เลยว่าพี่ปาทางนั้นอ่ะอย่าเพิ่งกลับอ่ะตรงมาอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันที่ป่านี้เดี๋ยวพี่ปาก็คงจะตามมาทุกคนเออก็ป่าแถวๆบ้านเราเนี่ยแหละเออแล้วตอนนี้นะคะบีอยู่คนเดียวในป่าแต่คือป่ามันโล่งมากแล้วเป็นป่าที่เราเคยมาเก็บนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลยจ้า ป่าเนี้ยส่วนมากอะมันจะเป็น ป่าเห็ดผึ้งหวานทุกคนแต่จริงๆมันก็มีหลายเห็ดนั่นแหละเออแต่ตรงนี้แอบรกนิดนึงเดี๋ยวขอเดินก่อนเนาะ สิ่งแรกที่บีเจอก็คือเห็ดเหลืองนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเห็ดมันปูโอ้โหช่วงนี้คือสวยมากจริงทุกคนเพราะว่าเขาได้น้ำเนาะ นี่นะคะเหลืองมาก บางคนยังบอกเอยแยกเห็ดกับรองเท้าบีไม่ออกเนี่ยทุกคนดู เหลืองมากสวยมากจริง นี่ค่ะ นี่ เห็ดมันปูนี่ค่ะ จริง นี่แล้วก็เดี๋ยวเจอข้างหน้าอีกนิดนึง นี่เห็ดมันปูบีจะขอตัดขาไปเลยเนาะแต่ว่าไม่ได้ตัดให้ดูนะคะจะได้ไปเร็วๆเนาะ แล้วนี่ก็อีกดอก ได้ยินเสียงปิดประตูรถ <laughs> น่าจะเป็นรถพี่ปานี่ค่ะ นี่แล้วก็นู่นฝั่งนู้นอีก นี่จ้า เมื่อกี้ตอนบีขับรถผ่านรถพี่ปามาแต่ก่อนๆรถพี่ปาทุกคนเชื่อไหมว่า คือทุกคนรถจอดทุกมุมเลยเชื่อไหมแล้วบีก็มองหาคนก็มาเก็บเห็ดเก็บผลไม้อะเยอะมากเลยอะ พี่ปาตามมาพี่ปาตามมาเลยดู นางบ่นว่าเหนื่อย มาเก็บก่อนเก็บก่อนอย่าเพิ่งกลับ ปาปาลัสซี่ไงโบกมือบายบายหน่อย เดี๋ยวเห็นเห็ดก็สดชื่นเอง เดี๋ยวเห็นเห็ดก็สดชื่นเอง นางไม่ไหว เอ้ยนางเหนื่อย โอ้ทุกคนดูเห็ดดำเห็ดดำคือแบบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเอา สองดอกนี้ก่อนคือสวยมากเลยนะบางคนนี่รอคลิปเห็ดดำเลยจ้า เห็ดดำเนี่ยนะบีชอบที่จะดึงมากกว่านะคะที่จะตัดนะคะจริงๆส่วนตัวนะ เพราะหลายคนก็บอกว่าให้ตัดเลยเสียเวลาคือสำหรับบีมันไม่เสียเวลาหรอกทุกคนแค่ดึงๆเนี้ยมันจะมันกว่าแล้วก็ ถ้าเราตัดเนี้ยมันก็อาจจะไปทำลายที่แบบว่า ดอกที่อยู่ข้างๆได้แต่ถ้าเจอเป็นแบบว่า เป็นกลุ่มใหญ่มากแล้วก็ไม่มีมอสอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเป็นกลุ่มใหญ่และดอกใหญ่เงี้ยอันนั้นตัดได้ นะคะนี่แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยเราก็ดึงแล้วก็เลือกเฉพาะที่ว่ามันใหญ่จริงๆ นะคะก็จะประมาณนี้จึงนี่ ไปค่ะ นี่เห็ดผึ้งหวานไม่รู้ได้เปล่า ดูก่อนซิดูก่อนซิ นี่ โอ้ยนิ่มค่ะไม่เอาปะ ทุกคนอันนี้คือเห็ดหนังแกะ เห็ดหนังแกะหมดเลยบีจะเก็บไปให้เพื่อนที่ทำงานนะคะเขาชอบกินเนาะ นี่ทุกคน นี่ค่ะ เห็ดหนังแกะ3 ดาวนะคะนี่เนาะ ก็จะตัดแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวบีเอาไปให้เขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็ตัดอีกเพราะว่าเขาจะไม่กินขาเขาจะกินดอก นี่นะคะอุ้ย นี่ แล้วก็ข้างหน้านี่ นี่ โอ้โหดู โอ้โหรากไม้จ้ะ รากไม้ โอ้โห เดี๋ยวนะ หักหรือเปล่าไม่หักได้ เนี่ย ก็ตัดแบบนี้ไปเลย ครั้งที่แล้วอ่ะเบียร์ไปให้หมอ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปให้อีกคนนึง เขาก็ชอบเหมือนกันคือเขาไม่ค่อยได้เข้าป่าทุกคนเขามีลูก แบบว่า 6-7 ขวบเงี้ยเขาก็ถ้าเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าใช้เวลากับลูกเขา ข้างหน้าหนูทุกคนโอ้โหเป็นกลุ่มเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องเอาเห็ดผึ้งหวานก่อน ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ยนิ่มๆทุกคน แต่ขาก็แข็งแต่ว่าเนาะไม่เอาหรอก โอ้โห ทุกคน นี่มันดงเห็ดหนังแกะชัดๆเลยเดี๋ยวนะ อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูนะทุกคน โอ้โหช่วยพี่หน่อย1 2 3นู่นนะคะ บีก็นึกว่าคนเอาเห็ดมาทิ้งในป่าทุกคนโอ้โห เยอะมากเลยอ่ะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อสายตาไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้มาก่อนดูทุกคน สุด ทุกคนดู เยอะมากอ่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เห็ดหนังแกะดู สวยมากอ่ะ โฟกัสค่ะโอเค ไอเราก็นึกว่าใครมาทิ้งเห็ด แต่ว่าพี่ปาตะโกนมาบอกว่าเหมือนคนมาเก็บแล้ว แต่บีก็เห็นเหมือนกันตอนเดินผ่านอ่ะเขาตัดเห็ดตัวนี้แหละ ทิ้งเยอะ ดูโอ้โห ฮะ อะไร โอเค เฮปะ โอ้ทุกคนมันเหมือนจะแบบว่าไอเนี่ย มันโตมากอะโอ้ยเดี๋ยวนะมันแก่แล้วเนี่ยดู บีตัดแล้วแบบเบาๆอะ คือเบาๆอะก็เลย หนอนเห็นไหมเป็นรูข้างในอะอันนี้ก็จะเอาไม่ให้เขา ก็จะไม่เอาให้เขานู่นแต่ข้างหน้าน่ะวันนั้นน่ะโอเคกันกลางอะ เนี่ยแต่อันเนี้ยสวย ดอกมันจะคว่ำๆหน่อยทุกคนนะอันเนี้ยโอเคถ้าดอกแบบบานขึ้นไปแบบดอกตรงๆอ่ะอันนั้นน่ะจะไม่ค่อยโอเค นี่ค่ะประมาณนี้นะแล้วก็ข้างหน้าอีกนิดนึง ทุกคนเจอเห็ดผึ้งหวานเดี๋ยวนะ โอ้โห ได้ไหมเนี่ยแต่ดอกเนี้ยไม่ได้แน่นอนชัวร์ดูขึ้นลา อันเนี้ยล่ะโอ้โหทุกคนไม่ได้ เสียดายปะ โอ้ทุกคนดูบีไม่ได้มาแค่3 วันน่ะ ดูเห็ด โอ้ยตะกร้าร่วงเลยอะตะกร้าเป็นลมอะทุกคนดู โอ้โหอะไรเนี่ย คือ3 วันน่ะคือบีทำงานเนาะ ดูค่ะดูขา ขาได้แต่คือแบบไม่เอาอ่ะ1นะ2อันนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวดู อันนี้น่าจะได้แต่ว่าไม่เอา2อ่ะ3นี่ค่ะ3ดูอุ้ยแต่ละดอก4อันนี้น่าจะเป็นดอกที่4เนาะเมื่อกี้กล้องตัดไป5อันนี้น่าจะได้ ทุกคน เอาไม่ได้ขึ้นลาค่ะดู โอ้โหนู่น6 7โห คือแบบป่าเล็กนิดเดียวอะ ป่ะเดี๋ยวไปต่อกันเดี๋ยวไปดูซิว่าจะอะไรยังไง โอ้โห ดูข้างหน้าอีกนี่ มอสสีเขียวจำได้ไหมคะทุกคนดู โอ้โห กี่ดอกแล้วเนี่ย เก็บค่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ อุ้ยเหาเริ่มมา เหาเริ่มมาอุ้ยดอกนี้จะได้หรือเปล่าขออภัยนะคะดอกนี้เนาะ ต้อง เอาดอกเอาขานูนดอกข้างหน้าเฮ้ย แอบเหลือบเห็น นี่อีกดอก ได้ นี่ ลงตะกร้าเล็กๆของเรา ดอกถัดไปเดี๋ยวดู อันนี้แข็งๆอ่ะ ไม่ได้ทุกคน ผ่าน ไปซ้าย จึงนี่ค่ะดอกซ้าย ดู นู่น ทุกคนดูดอกนู่นสิ ดอกหายไปไหนอะ เหลือสองขาอะ ดูสิ เอ้า มีคนมาเอาหมวกไป เราก็เอาขา โอ้ยทาก เราก็จะไม่เอา นู่นนู่นตรงกลางเลยจ้า อีกดอก โอ้โห นู่นข้างหน้า สวยมาก นี่ทุกคนเอาดอกนี้ก่อน อุ้ย ขานิ่มๆอ่ะ ขานิ่มๆไม่เอาทุกคนไปเอาดอกข้างหน้าดีกว่า อุ้ยสวย โอ้โห ดูสวยมาก นี่ค่ะ ขา แล้วก็ดอกข้างหน้า โอ้ยน่ารักมาก เก็บค่ะ นี่ โอ้ยน่ารักมากเลยอะ ดูโฟกัสเนี่ยค่ะ ไป คนนั่นอีกดอกหนึ่ง นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่เนี่ยแหละ ป่าเล็กๆเราอะ นี่ค่ะ น่ารักมาก ไหนดูซิได้เปล่า จึง นี่ อุ้ยขาใหญ่อะเนี่ย โอ้ใหญ่มาก โอ้ ดีนะเนี่ยมาทันวันนี้อะ ถ้าวันนี้ไม่ทันนะ แก่ค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก ทุกคน จัมโบ้ดูค่ะ จริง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  สวย ในที่สุดก็เต็มตะกร้าจ้ะ เต็ม นั่น อันนี้ป่าตัวแม่นะคะ นู่นก็ตัวแม่ นั่นก็ตัวแม่ อุ้ย เดี๋ยวตรงนี้แอบเดินยาก บีก็จะย่องเบา อุ้ย นี่ นี่ ได้หรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย นี่จ้ะ ดูสิ ได้หรือเปล่า แข็งปัก อุ้ย แข็ง นี่จ้ะ โอ้โห ทุกคน ขอ เดี๋ยวอันนี้จะต้องตัดแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เอ้า อะไร นี่ทางเข้าเนี่ย มีเดินผ่านดูค่ะ ดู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  อาจจะเป็นเพราะแดดด้วย มองไม่เห็นทุกคนดู นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้ เดินผ่านน้องไปเฉยเลยอะ โอ้ย นี่ไง น่ารักมาก นี่โอ้โพรง โพรงเบ้อเร่อนี่ค่ะ โอ้ยล้นตะกร้าอีกแล้ววันนี้ <laughs> ทุกคน นี่อีกดอก โอ้ยน่ารักมาก ป่าเล็กๆของเรา ดูขวามือนะ จริง นี่จ้ะ ทุกคน แล้วสองดอกนี้เอาไงดีเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ป่ะ แต่เราจะไปเอาดอกข้างหน้าดูค่ะ ป่าตัวแม่ เดี๋ยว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 โอ้โหก้าวมาหนึ่งก้าว นี่จ้ะ นี่ทุกคน นี่ ขาใหญ่มากนู่นปะ เห็นไหมเบ้อเร่อเลย โอ้โห สวยงาม คือแบบ อุสุดดูค่ะ แตก สวยจนแตกอะ่ะ โอ้ยสวยมาก ทุกคนเราจะต้องไปเปลี่ยนตะกร้าแล้วล่ะดู โอ้ยไม่ไหวบอกไหว ไม่ไหวบอกไหว ป่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตะกร้าก่อนรู้สึกว่านี่บีเดินแค่ ซ้ายที่ขวาทีทุกคนยังไม่ได้เดินไปหาตัวแม่เลยนะ ที่อยู่ข้างในตรงนู้นอะยังไม่ได้เดินไปเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนตะกร้าค่ะป่ะ โอ้โห ทุกคนไม่ผิดหวังจริงจำได้ไหมคะ คลิปเห็ดตัวแม่บีตัดอยู่ตรงนี้ คลิปนู้นแล้วก็ตอนนี้คือ นู่นค่ะใหญ่มากอะถ้าไม่มาเจอวันนี้นะ แก โอ้โหทุกคนจะบอกว่าสวย แบบไม่มีที่ติเลยดึงค่ะ โอ้ได้ชื่นชมความงามทุกคน สวยมาก โอ้ยขอแบบนี้สักประมาณ 4-5 ดอกเนี่ยพอเลย อิ่มทั้งหมู่บ้าน <laughs> ไปเถอะ นู่นนู่นฝั่งนู้น นี่เอาก้าวขึ้นมาจากคลองนี่จ้ะสองดอกแม่ลูกน่ารักมาก โอ้ย ดีมากอะทุกคนดู น่ารักมากอะ เดี๋ยวต้องเอาดอกนี้ก่อน เนี่ย นี่ โอ้ยน่ารัก เดี๋ยวจะได้ตัดขาเห็ดแน่ๆนะคะทุกคน เพราะตอนนี้บีอยู่ในป่าคนเดียวนะตรงนี้ ก็เลยเดี๋ยวรอไปตัดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เห็บเข้าหัว คนบีจะให้ดูอะไร ดูอันนี้คือดงเห็ด เห็ดมีพิษทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะมันมีเห็ดผึ้งหวานอยู่เห็นไหม เห็ดผึ้งหวานเนี่ยซ้ายมือนะคะเนี่ยเห็นไหมตรงนั้นน่ะ ตรงกลางกลางกล้อง ไอ้แบบเนี้ยบีไม่เก็บเลยนะทุกคน คือสวยมากเลยดู โอ้โห คือแบบอันนี้คือดงเห็ดพิษทั้งหมดเลยอะฝั่งเนี้ย แต่ว่าบีจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนฝั่งนี้ป่าก้มต่ำ นู่น เห็นไหม ไม่สองก็สามดอกอะแล้วเราจะเข้าไปเอายังไงอะโอ้ย คือดู หนักมาก โอ้ย อธิบายไม่ถูกเลยจ้ะ สุดมาก ไปไหม ทุกคน มันอยู่แค่เอื้อมอะบีไม่รู้จะเข้าไปเอายังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ยทุกคน อันเนี้ยมันจะทิ่มหน้าทิ่มตา โอ้ยตายละ เดี๋ยวนะ ไม้เขี่ยก็ไม่น่าจะได้ <sighs> ไม้เขี่ยก็น่าจะได้ทุกคนดู ความเก็บเห็ดแรงกล้าของเรา อุ้ยไหนไหนเดี๋ยว โอ้ยทุกคน เอ้ยออกมาเถอะ มันก็เกินไป เดี๋ยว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  โอ้ยตายละ ต้องเอาที่หนีบมาด้วยนะเนี่ย ที่หนีบขยะทุกคน เวลาเขาเก็บขยะข้างทาง โอ้ยบีขอเคลียร์ก่อนนะ สุด <laughs> เห็ดก็คงบอก โอ้โห คนนี้คือน่ากลัวจริงๆ แต่ว่าดูดอกหลุดจ้ะหนึ่งดอก อุ้ยเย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 ้เย้ออก นี่แหมอย่าบอกว่าเน่านะ เดี๋ยวค่อยตัดขาดูนะคะ ตอนนี้ ไปต่อรัวๆจ้ะทุกคนดูอันนี้มาไม่ทันนะคะ ก็จะขึ้นลาแบบนี้แหละ แต่ว่านู่นดอกข้างหน้า อันนี้เป็นป่าที่บีมาเก็บกับพี่ปานะ ตาลายขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นป่าเก่านะ เนี่ยค่ะ พื้นที่มันก็จะเป็นแบบเนี้ย คือให้ถ่ายให้ดียังไงกล้องชัดยังไง มันก็เป็นป่าสีเก่าแบบเนี้ยค่ะ เออเดี๋ยวเราไปเอาดอกนู้นปะนี่ทุกคน อันนี้แน่น อุ้ยหลุดง่ายจัง นี่ อันนี้เลยค่ะ สวยงาม คนดูความเวอร์วังของเห็ดใหญ่มากอะโอ้โห ใหญ่มาก อันนี้คือถนนในป่านะ เดี๋ยวบีจะให้ดูดิงเนี่ยค่ะเป็นถนนในป่า มันน่าจะมีแบบดอกเล็กดอก เอานั่นไง เดี๋ยวนู่นนู่นนู่นนี่ไง ก็ว่าอยู่ ถ้าแบบมีดอกใหญ่ต้องมีดอกเล็ก ไม่เล็กนะคะ นี่เบ้อเร่อเลยอ่ะ นี่จ้ะ ดีงามป่ะ อุ้ยสวยอะสวยสวยสวย บีเก็บอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบีว่าบีเห็นแวบๆนะทุกคนเดี๋ยว จริงๆนะเดินผ่านเมื่อกี้เดี๋ยวอุ้ยเข้ามาข้างใน อ้าวไม่ใช่หนึ่งดอกแล้วจ้า เดี๋ยวนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ อ้าวนี่ไงดูดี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 นี่ทุกคน น่ารักมากเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนี่แข็ง จริง นี่ โอ้ยนี่ค่ะ อุ้ยสวยงามนี่ เด้งเอาดอกนั้นต่อ จะบอกว่าเห็ดเยอะมากเลยปีนี้ทุกคนมันออกช้ากว่าประเทศอื่นอย่างที่บีบอกไปเนาะ แต่ว่าก็ออกนะจ๊ะนี่ นี่ เจเดงอ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้นั่งเก็บอยู่ตรงนั้นใช่ไหมดูมันอยู่ข้างหลังบีอยู่ข้างหลังไปเอาดอกนั้นด้วย นี่ไง โอ้ยถ้ามาพรุ่งนี้นี่ ไม่เหลือเนี่ย บานหมด นี่ช่วงนี้อากาศดีเห็ดออกเยอะทุกคน ถ้าหนาวอ่ะมันก็จะมีผล นี่เลยเอานี่ไงเดี๋ยวนี่นู่นไงข้างหลังอ่ะไปค่ะโอ้จะบอกว่าดอกนี้สวยมากทุกคนสวยมาก โอ้ยนี่ค่ะเดี๋ยว ดึง เดี๋ยวนะบีอยู่ตรงเนินนะเนี่ย เดี๋ยว นะ เฮ้ย จีดี โอ้สวยงามอุ้ยขออภัยค่ะ โอ้ ดีเดี๋ยวดอกที่จะไปเอาอ่ะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อยู่ใต้ต้นไม้หรือเปล่า นี่เมื่อกี้นะเนี่ยแค่นี้เองดูค่ะอุ้ยเมื่อกี้มันควรจะอยู่แถวนี้ทุกคน มองผ่านมาอุ้ยนู่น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 เออใช่นู่นนู่นบีเห็นดอกนู้นตั้งแต่ตอนแรกเลยอุ้ยขอบคุณเออเพราะไม่งั้นอาจจะไม่ได้อีกดอกอื่นๆไง อุ้ยมีเพื่อนด้วยนู่นนู่นนู่นอ่ะสองดอกจ้ะไป นี่ค่ะดอกนี้แหละ โอ้โห ดีงาม นี่ นี่แล้วก็ดอกนี้ อันนี้โอเคไหมโอเคอุ้ยแข็งแข็ง โอ้ยขา ยาวนี่ อุ้ยตัวนี้รีวิวเหาป่าก่อนนะแป๊บนึง หลายคนบอกพี่บีให้ดูเหาป่าหน่อยนี่ค่ะเห็นไหม นี่ปีกมันหลุดไปนี่เหาป่าค่ะ นี่ดู มันน่าจริงๆเลยมันจะขึ้นหน้าขึ้นตานี่ เห็นไหมอุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วนู่นนู่น เราต้องจัดการ นี่ตรงนี้เราได้กี่ดอกทุกคน นะคะ2 4น่าจะ6 7ดอกอยู่นะว่าไปอู้ไปค่ะป่าอีกดอกหนึ่งแต่ว่ามันแก่แล้วไม่เอาค่ะไป ทุกคนดูบีลองเดินเข้ามาดู คิดว่ามันน่าจะมีมากกว่า มีมากกว่าจริงๆค่ะ ป่าที่มันเป็นไอตาลายเมื่อกี้ดูค่ะ อันนี้ตรงข้ามไม่เคยเข้ามาเลย นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลองเดิน นู่นโอ้โหดอกเบ้อเร่อเลยแต่คือมันไปแล้วทุกคนดูค่ะ นู่น อู้ดู อันนี้เราก็ไม่เก็บค่ะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ นู่นเขาเห็นนะตัวเอง <laughs> ทุกคนดู เล็กมากเลยอยู่ใต้ทุกสิ่งสรรพสิ่งไป ป่าก้มต่ำเพียงก้มมาแล้วเลย อันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนี่จ้ะ เย่ <laughs> ก็ได้เพิ่ม2ดอกค่ะนู่นรถอยู่นู่นเห็นไหม <laughs> ใกล้ถนนมากบีไม่กล้าเข้าไปข้างใน อันนี้คือสภาพป่ารกนะคะในฟินแลนด์ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนแต่คือมันก็เดินได้นะไม่ใช่เดินไม่ได้ นะคะแต่ว่าเราต้องมีแบบว่าบูทเนาะ บูทสูงๆนะคะเนี่ยแหละสภาพป่ารกเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้เลยจ้าไป กลับเติมเพิ่มเติมนี่จ้ะจริงเดี๋ยวนะมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดวางตะกร้าปุ๊บนั่นไงโอ้โหน้องเรียกไปด้วย <laughs> อ้าวดูความโผล่มานิดเดียวโอ้ ก็เกือบไม่เห็นเนาะ ขอโทษเกือบไม่ได้ไปด้วยกันนี่ ดูโอ้แล้วก็ขาอ้วนด้วย นี่ ประมาณนี้เลยคนป่าใหม่ป่าใหม่ป่าใหม่ดู โอ้ยผึ้งหวาน เยอะมากเลยอะ โอ้แต่คือแบบ ดูป่าใหม่โอ้โหดูเอาไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมีดอกข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง ทุกคนไม่รู้เห็ดอะไรต่อเห็ดอะไรอะเยอะไปหมดเลยอะ เยอะมากเลยอะ นู่น เดี๋ยวไปเอาเห็ดผึ้งหวานค่ะดอกนู้น นี่ค่ะ แข็งแข็งโอเค นี่ได้ ไป นู่นข้างหน้าอีก น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยทุกคนดูค่ะดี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 ดิงจิง อันนี้ก็โอเค ดูค่ะ ข้างหน้า โอ้ยน่ารักมากโอ้ยดู แต่ขาเล็ก โอเค แต่ก็ถือว่าโอเคนี่ ยังเด็กอยู่เลยนะคะ นี่อันนี้คือดอกที่แบบว่าน่ากินมากเพราะมันเป็นสีขาวถ้ามันเริ่มแก่มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนั้นนะคะนี่ นี่ ไป นั่นอีกดอกนึง จริงๆแล้วมันไม่ใช่หนึ่งดอกทุกคน สี่ดอก แต่คือแบบไปแล้วอะ หนึ่งนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แต่ว่าดอกนั้นน่าจะได้ โอเคไหม ได้ ได้ โอเคค่ะ นี่ ให้พี่สาวพี่ติ๊กนะจ๊ะ ดู แม่ย่าก็มา กำลังจะกลับบ้านกัน Ole hyvä. อันนี้คืองานบีที่เหลือ โอ้ย เหนื่อยมาก ตอนนี้บีอยู่บ้านพักร้อนคนเดียวเนาะ ทุกคนกลับไปหมดแล้วนะคะ รวมถึงพี่ติ๊กด้วยเนาะ รีบไปดูฟอร์มูล่านะคะ ก็เมื่อกี้บีนั่งตัดเห็ดขออภัย คือบีไม่ได้ตัดให้ดูเพราะว่ารีบมากจริงๆ รีบจริงๆนะคะ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยทุกคน ก็เดี๋ยวบีจะเอาเห็ดนี่นะคะ ไอ้แบบเนี้ย ที่บีเอาแก่ๆมาเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งตรงใต้ต้นสนในเขตบ้านพักร้อนเนาะ ก็ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็คือไอ้ที่ตัดเสร็จแล้วก็อย่างที่เห็นไปบีให้พี่สาวพี่ติ๊กอะไปเยอะมากเลยทุกคน ถุงหนึ่ง แล้วก็บีก็ทำความสะอาดแล้วก็ผ่าให้เขาแบบเนี้ย คือแบบว่าจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีหนอนมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บีก็ผ่าให้เขาไปอย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะเอาไปทำริซอตโตนะคะเนี่ยเนาะ บีกลับไปถึงบ้านเนี่ย เดี๋ยวบีก็ผ่าแล้วก็อบแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะให้เพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็บีได้เห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดดำนิดหน่อยแค่นี้เอง นี่นะคะ ของทั้งหมดในคลิปนี้เลย ไปแล้วนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บีขอบคุณเช่นเดิมนะคะ ที่ติดตามตลอดมา แล้วก็บีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะ ว่าคลิปหน้าอยากจะดูเป็นคลิปเก็บเห็ดอะไร ถ้างั้นบีไปแล้วนะ บ๊ายบาย คนเดียวจ้า โล่งมาก บ๊ายบาย คนดูสิ นี่จะเอาเห็ดมาทิ้งแล้วเนี่ย ที่เดิมนะคะ อันนี้ก็คือถิ่นของเห็ดผึ้งขาลายนั่นเอง นี่ทุกคนเห็นไหม นี่คือผลงานของเราที่เราเอามาทิ้งนะคะ นี่เห็นไหม นี่แหละ นี่เห็ดผึ้งหวาน นี่นะจ๊ะ ดูค่ะ โอ้โห นี่ สวยด้วย เพิ่งจะขึ้นดู ปะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวบีก็จะเทตรงนี้แหละ นี่นะคะ นี่ แต่ว่าไอ้พวกกระดงกระดาษ พวกถุงมงถุงมืออะไรอย่างงี้ก็ต้องเอาไปทิ้งขยะที่บ้าน อันเนี้ยมันไม่ละลายเนาะ แต่ว่าอันนู้นก็คือโอเคเลย ไปจ้า นี่ได้เพิ่มอีกหนึ่งดอก นี่เก็บทุกวันเลยนะตรงเนี้ย บีมาส่อง เดี๋ยวจะชวนพี่ปามาเก็บ เดี๋ยวตอนนี้รอให้มันออกเยอะๆก่อนเนาะ บ๊ายบาย จึง อู้ เหมือนจะเป็น000สักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไม่ต้องกลับกันค่ะบ้าน โอ้โห นี่ ดอกนี้คือแบบสวยมาก นี่เลยทุกคน อ้าวทำไมนิ่มๆล่ะ โอ้ยทุกคนไม่เอาปล่อยน้องไว้เนี่ยแหละ ไปกลับจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย